เปลี่ยนไป
จบสั่งไฟอยู่นี่ว่า
ได้ว่าจะซื้อมาให้มันเปลี่ยนหรือทุกที
ต้องขึ้นอยู่กับพี่หมอนว่า
ไฟฟ้า101
ว่าจะเศร้ามือไปถึง
ก็แล้วแต่ตัวของโบซ่าไหม
นี่มันเริ่มต้นใหม่
พอใจมันเรียกร้องให้มากก็เลยต้องมา
ไงของเธอน่ะ
พอใจไป
เขียวแล้วกี่ร้อยเหรียญแล้ว
ตามหาเจ้จะทั่ว
นี่รอจ่ายแล้วนี่รอจ่ายแล้ว อันนี้ยอดใหม่นะไม่เกี่ยวนะอันนี้ยอดใหม่
มันไม่ใช่ความจริง
พี่ยอดใหม่
หาถาม AI โดยทีบแล้วมันตอบโดยทีบด้วยนะ
ระบบเขาข่อยจ้า
บ่ไปทั่วดำ
เอ้ยว่าเป็นตัวดำมานะมันที่มา
รับสิเลนมุกนี่3 รอบแล้ว3 มือแล้วเดี๋ยวนี้นะ
เรื่องผู้ใหญ่ เรื่องผู้ใหญ่
เดี๋ยวเราไปคุยกันข้างใน
เรื่องแบบซอกกุ้งซอก
อยู่ตรงนี้
งง
เข้ามานี่
เล็กหน่อย
เข้ามานี่
เป็นหยัง
ค่อยนี่ตัวนี้จะไม่มีตัวนี้มันจะเพิ่ม
ที่เขาใส่ข้าวหลามมันลูก
ที่มันใส่ข้าวหลามไง
จะเพิ่มให้
ของน้องมนเนี่ยเห็นเคยกินข้าวหลามน้องมนยัง
ไม่มันทั่วเสียดำเหรอ
แล้วมันเกี่ยวอหย่างก็เบื่อ
พ่อเอกแกจะเอาถั่วลิสงมาให้ใส่กับข้าวหลามแต่มันใส่ไม่ได้เลยครับบอกว่าไม่ใช่ถั่วดำเลยใส่กับข้าวหลามไม่ได้
มาโชว์อยู่ที่เบิร์ดมาโชว์อยู่
กินข้าว
ให้กำลังใจครับ
ให้กำลังใจ
นับครับมือบอก
อุ้ยแม่ฮักทั้งใดเนี่ยแม่ฮักศรีสะเกษเหรอ
โอ้ย
มาดังหลอกดังหลอกแม่
เต็นท์ที่อยู่ข้างเต็นท์แม่
ใช่
ตาสะออนน้องเผาลูกกินเข่าแม่
กำลังใจครับ
ลูกบ่อิ่มกินของบ่ลงครับ
อยากกินตำมันนี่เดี๋ยวจะเสื้อให้มันสวง
อันนี้แม่นว่าจะมาอยู่นี่เหรอ
ไม่ใช่แล้ว
มันจะมาอยู่นี่
จาก
แล้วจะมาเช็คจะมาเช็คอยู่นี่มันจะมาตายยังซี่
วัดสะ
มันจะมาขึ้นแบบนี้มันจะมาขึ้นรูปโบราณแบบนี้
วัดสากกดู
เชิญมาที่วัด
ภาษาดูซื่อ
วัดสักดูสัทธาธรรม
ฮะ
160ค่ะ
แล้วก็บังเต็มๆเลยนะ
นี่แล้วก็มาดูนี่
หนางาน
นี่มาช่วย
พี่เมย์พี่เมย์
อุ้ยด่าคอยเต็มเต็ม
เออเอา
กทม
วันนี้วันเดียว
วันนี้วันเดียว
เจอกันปีหน้าเลย
มาหลาย
เจอกันปีหน้า
ปีหน้าไม่ได้พ่อกันดีพ่อ
เอาไปกิน
ปีหน้ากะประมาณ10 กว่ามือ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็เจอกันอยู่ ไทยว่าไทยประกัน
เริ่มต้น
ไกลขนาดไหนก็ต้องมานะแต่พอมันล้อดูด
คนตัวเขาเจ้าโอ้ยมาติดตามเจ้ากระเดี๋ยวว่าได้รู้เรื่องว่าจะมาบอกความจริงเอาอีก
ได้มานั่งเฝ้า
กล้องอ่ะกล้องอ่ะกล้องอ่ะ
อ๋อ
กล้องแยกกลุ่มอันไหน
พี่จี้ไม่กินโค้กแล้ว
เราพูดเล่น
พี่จี้ไม่กินโค้กแล้วหนูจือได้อยู่เมื่อวานนี้พี่จี้พูด
โอ้ยแต่ก็ยื่นเอานะ
เสียน้ำใจ
คือหนาวไป
มากินรอน้องนะ
ตัดใจรอดไม่รอดไม่เลย
ข้างนอกกับมาหรอไหมนี่ข้างนอกอะไรเหรอนี่ไหม
ก็เลยจีเฮีย
นี่ไหมอันนี้คือ
พี่จี้พูดแล้วว่าพี่จี้จะไม่กินโค้กเป๊ปซี่แล้ว
เวลานั้นเราเช็ค
พี่จี้กินน้ำผลไม้แล้ว
ไม่แม่เมื่อกี้หนูพูดเล่น
อันนี้มันสิบ่ไหล
เพราะว่ามันมีน้องแดนเซอร์ชอบถามเราว่า แม่มีที่ล้างคอหรือยังมีแล้ว
แต่ว่ายอดอยู่นี่ก็ยังอยู่เด้
คอยรับ
ไปแม่ซอก
ยอดอยู่นี่ก็ยังอยู่คือเราจ้ะ
มันเหมือน
สรุปแยกบอกเลยว่ามันสรุป
โอ้ยเป็นเฮ็ดไง
แม่นี่มันจะสรุปให้แบบนี้
ถ้าใครต้องฉีดน้ำหอมกินเนี่ยผู้ชายขาว
แล้ว
ทำหาว่า
ยาอยู่ใส่ยางไก่
บอกว่าคือมันนับมันนับก่อนเนี่ย
แรงมาก
ดูวันที่มันนับ ดูวันที่มันนับ 25 พฤศจิกาถึง 22 ธันวา
มีห้องน้ำข้างๆไหมวันนี้
อยู่บ้านใส่สบู่นกแก้วบอก
เวลามันหันมันจะ
คนละกิน
อยู่บ้านใส่สบู่
แต่มันไม่ใช่ยอดนี้นะ
เป็นวัด
มันไม่ใช่ยอดนี้
กินมะลิ
อันนี้มันก็นับเหมือนกัน30 พฤศจิกาถึง31 ธันวาอันนี้คือระยะเวลาโบนัส
นึกว่ามันเป็นกลิ่นมะลิแบบ
อันนี้คือมันสรุปได้เลยรวมทุกอย่างมากอยู่นี่
ไม่ใช่ไม่พี
แต่ว่าอันนี้มันก็ยังอยู่นะ
มันคนละมะลิหนูนึกว่ามะลิแบบผู้เฒ่าใส่อันนี้หอม
ยื่นให้เราเลยเออยื่นให้เรา
ให้เอาด้วยให้ด้วยให้เอา
ลาบแม่
แฟนเอาให้นั่นแหม่แฟนฝากซื้อกาแฟแหม่
60กิ๊ก60กิ๊ก
ผู้บ่าวสั่งกาแฟน่ะแม่
ผู้บ่าวสั่งกาแฟนี่แหม่
แม่ปวดแขนเลยเนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จับมือเนี่ย
เออเดี๋ยวแป๊บนึง
จังหวัดเลยหนาวมากๆเลย
ตรงไหน ตรงไหนว่าสวยนะจะอะไรไม่สบายเหรอจะอะไรไม่สบาย ดูแลสุขภาพเลยเด้อ
โอ้ที่บอกเนี่ยคนเมาอย่างหลายเปรี้ยวด้วยไม่ได้เมาอย่างเดียวเปรี้ยวด้วยนะโอ้ยมันโยนไม้ขึ้นบนเวทีเลยเมื่อกี้เนี่ย
คนเยอะยังครับคนเยอะยัง
ชอบสีนี้จังเลย สีทองเหรอ สีทองสวยเหรอ สวยเหรอ สีทองสวยเหรอ
สวย สีแดงก็สวย สีแดงก็สวย
ไม่ได้หมายถึง
อ้าว
หมายถึงนี่
สวย สีไหนก็สวย
ไม่ได้หมายถึงริบบิ้นที่ผูกคอพ่อรถอยู่ หมายถึงริบบิ้นอยู่ในมือ
เขาใช้แอปครับ เขาใช้แอป หน้าเลยใส
ไม่ได้กดแอปเลย กดแบบนี้เปิดแล้ว เปิดแอปแล้ว
บอกเป็นหน้าใสจัง มาลัยขึ้นบ้านใหม่ 600,000 แล้วนะครับผม ดีใจด้วย ไม่สบายเดี๋ยวให้ลูกสาวโทรหา